ฝันเห็นทารกครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ วันนี้จะมาพูดถึงฝันเห็นทารก ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเอ็นดูเด็กอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ไม่ชอบเด็ก ไม่อยากยุ่งกับเด็ก แต่ฝันนี้จะทำให้คุณหัวใจฟูแบบไม่รู้ตัวครับ ทำไมเราถึงฝันเห็นทารก จริงๆมันมีหลายเหตุผลนะครับ เพราะว่าการฝันเห็นทารกไม่ได้สะท้อนแค่ความน่ารัก แต่มันยังโยงกับความรู้สึกลึกๆในใจเรา ทั้งเรื่องของความหวัง การเริ่มต้นใหม่ และบางครั้งก็เกี่ยวกับความรักที่ซ่อนอยู่ครับผม ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าช่วงนี้คุณกำลังดูแลอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นโปรเจกต์งานใหม่ที่ต้องใส่ใจสุดๆ หรือกำลังมีความรักที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง ฝันนี้ก็เหมือนกับทั้งสมองและใจเราแอบบอกว่า นี่ไง นี่คือสิ่งที่เธอกำลังประคบประหงมมันอยู่ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บางทีการฝันเห็นทารกอาจเกิดจากความโหยหา ความรู้สึกอยากกลับไปสู่ช่วงเวลาที่ชีวิตเราเรียบง่ายและอบอุ่น เหมือนตอนที่เรายังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะขนาดนี้ แค่มีคนอุ้มคนกอดและบอกว่าไม่เป็นไรนะ บางทีหัวใจคุณยังอ่อนโยนอยู่เสมอ นั่นแหละครับ งั้นมาเริ่มกันเลยนะฮะ บางคนเคยฝันว่ากำลังอุ้มเด็กน้อย ตัวอุ่นๆ แนบอกเราเลย บางทีก็มีกลิ่นแป้งเด็กผสมลอยมาจางๆ ผิวเด็กมันก็เนียนนุ่มเนาะ เขาน่ารักจนเราไม่อยากจะปล่อยมือ เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับคุณ ความฝันนี้เหมือนกับอยู่ตรงนี้นะ ความหมายคือคุณกำลังได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในช่วงนี้ บางคนก็ฝันว่าทารกเด็กน้อยยื่นมือเล็กๆ มาจับนิ้วของคุณแน่น ปลายนิ้วอุ่นกว่าที่คิด ราวกับว่ากำลังส่งความไว้ใจ มีแรงนิดเดียว แต่ดึงหัวใจคุณไว้ได้ทั้งดวง ความหมายของฝันนี้คือคุณกำลังเป็นที่พึ่งให้ใครสักคน และเขาก็ไว้ใจคุณมากกว่าที่คุณคิดครับผม บางคนก็เคยฝันว่าเด็กทารกหัวเราะคิกคัก แล้วก็มีฟันน้ำนมโผล่มาด้วย ตาคู่เล็กๆมองและยิ้มกว้างคุณจนแก้มป่อง ความหมายของฝันนี้คือ เรื่องราวดีๆจะเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว และสามารถทำให้คุณมีความสุขคุณยิ้มได้ทั้งวันเลยครับ บางคนก็ฝันว่า เด็กทารกคลานมาหาเราอย่างช้าๆ ความฝันนี้มีความหมายว่าโอกาสใหม่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ แค่รอให้คุณยื่นมือเข้าไปรับ รอให้คุณเปิดใจตอบรับมัน บางคนก็ฝันว่าเรากำลัง ป้อนนม ป้อนขวดนมให้เด็ก เด็กน้อยก็หลับตาพริ้มสูดนมอย่างตั้งใจ บางทีก็มือเล็กๆก็กำชายเสื้อคุณไว้ ความหมายของความฝันนี้คือ ตัวคุณกำลังโฟกัส และใส่ใจกับสิ่งที่สำคัญแบบเต็มหัวใจเลยครับ บางคนก็เคยฝันว่าเด็กน้อยเด็กทารก หลับสนิท บนตักคุณ น้ำหนัก ของเขาเบานะ แต่ทำให้ใจคุณมีความสุข น้ำหนักของเด็กเบา แต่เรารู้สึกว่า เรามีความสุข ที่เขานั่งที่เขาหลับบนตักเรา ความหมายของฝันนี้คือ ความสงบสุข กำลังจะเข้ามาแทนที่ความวุ่นวายครับ บางคนก็เคยฝันว่าคุณได้อาบน้ำให้เด็กในอ่างเล็กๆ น้ำอุ่นไหลผ่านผิวใสๆ เสียงน้ำกระทบเบาๆ ทำให้ยิ้มออก บางทีก็มีฟองสบู่ลอยรอบตัว ความหมายของความฝันนี้คือ คุณกำลังชะล้างความกังวลออกไป และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ บางคนก็เคยฝันว่า เด็กส่งยิ้มกว้างให้คุณเลย ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน และยิ้มนั้นน่ะ กว้างพอที่จะทำให้ลืมความเครียดทั้งวันที่คุณเจอมา บางทีดวงตาก็เปล่งประกายเหมือนมีแสงซ่อนอยู่ ความหมายของความฝันนี้คือ คุณกำลังจะได้เจอเหตุการณ์ ที่ทำให้หัวใจคุณ อ่อนลงผ่อนคลายลงอย่างไม่คาดคิด บางคนก็ฝันว่าเด็กทารกร้องไห้จ้าเลย แล้วคุณก็รีบอุ้มเอามาปลอบ เสียงสะอื้นเล็กๆแทรกมากับลมหายใจที่สั่นๆ คุณกอดเด็กน้อยกอดเด็กทารกไว้แน่นขึ้น และคุณรู้สึกว่าต้องปกป้องเขาให้ถึงที่สุด ความหมายของความฝันนี้ครับ แน่นอนว่าคุณกำลังจะได้ช่วยเหลือใครในช่วงเวลาที่สำคัญของเขา และมีความหมายต่อเขามาก บางคนก็เคยฝันว่าอุ้มเด็ก อุ้มทารกขึ้นสูง แล้วก็หมุนตัวหมุนเล่น เสียงหัวเราะ ดังปนไปกับลมเย็นที่ปะทะแก้ม มันเหมือนโลกหยุดหมุน ให้มีเพียงรอยยิ้มของเด็กที่อยู่ตรงหน้าเรา ความหมายของความฝันนี้คือ ช่วงเวลาแห่งความสุข แบบไร้กังวลกำลังจะมาถึง และเคยไหมครับฝันว่าเด็กทารก นอนข้างๆคุณบนเตียง มือเล็กๆจับนิ้วคุณไว้แน่น เหมือนกลัวคุณจะหายไป ความหมายของความฝันนี้คือ ความผูกพันใหม่ๆกำลังจะก่อตัวขึ้น บ้างก็ฝันว่าเด็กเอามือจับแก้มคุณแล้วก็หัวเราะ ความนุ่มของนิ้ว ความนุ่มของฝ่ามือเล็กๆ ส่งความสุข ผ่านมาให้เรา ความหมายของความฝันนี้คือ คุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่สร้างความสุข สิ่งที่สร้างกำลังใจ บางทีก็หมายถึงสิ่งที่จะปลุกไฟในใจของเราขึ้นอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็ฝันว่า เจอเด็กทารก หลับอยู่ในเปล และที่ไกวเบาๆ ไกวเบาๆ ความหมายนี้คือ ความสงบ และความปลอดภัยคือสิ่งที่คุณกำลัง โหยหาอยู่ บางคนก็ฝันว่าเด็กทารกนั่ง บนตักของเรา และเงยหน้ามองเราด้วยสายตาสดใสเปล่งประกาย แววตานั้นครับเต็มไปด้วยความไว้ใจ ปนกับความอยากรู้อยากเห็น ความหมายของความฝันนี้คือเรา กำลังจะได้รับ ความไว้วางใจจากคนสำคัญคนหนึ่ง บางก็ฝันว่าเด็กวิ่งเตาะแตะเตาะแตะเข้ามาหา เสียงฝีเท้าเล็กๆกระทบพื้นดังพร้อมด้วยเสียงหัวเราะ ทำให้หัวใจคุณวิ่งตามโดยไม่รู้ตัว ความหมายของความฝันนี้คือความสำเร็จเล็กๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราครับ และเคยไหมครับฝันว่าห่มผ้าห่มให้เด็กตอนที่เด็กน้อยหลับไปแล้ว ผ้าห่มนุ่มๆและความอุ่น ที่เกิดขึ้นทำให้เราเผลอยิ้มออกมา ทำให้เราสงบลง ความหมายของความฝันนี้คือ เราใส่ใจ รายละเอียดเล็กๆ ซึ่งสิ่งที่เราทำไปเนี่ยทำให้คนรอบข้างเขาสบายใจขึ้นนะครับ บ้างก็ฝันว่าเด็กทารกเอามือมาจับแก้มเราแล้วก็หลับตา เหมือนกับจะบอกว่าขอบคุณ ความหมายของความฝันนี้คือ เราจะได้เจอความรักแบบบริสุทธิ์ที่ไม่มีเงื่อนไข บางก็ฝันว่าเจอทารกเจอเด็ก เจอเด็กน้อย เจอเด็กเล็กเล่นของไม้ เล่นของเล่นไม้เล็กๆอยู่ตรงหน้า ก็จะมีเสียงไม้กระทบกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ความหมายของความฝันนี้คือ เรากำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่จากศูนย์ โดยปราศจากความกังวลใจครับ บางก็ฝันว่า เจอทารก เจอเด็กหลับ แล้วก็มีเสียงกล่อมเบาๆจากใครสักคนหนึ่ง และเสียงนั้นคล้ายกับกำลังกล่อมใจเราอยู่ด้วย มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเหมือนเราอยู่บ้านเรากลับบ้าน ความหมายของความฝันนี้คือ เวลาที่คุณเหนื่อยล้าและคุณอยากพักผ่อนให้มันสงบจิตสงบใจ และสุดท้ายครับ ฝันว่าเจอเด็กทารก เจอเด็ก แล้วเราก็จูบหน้าผาก จูบหน้าผากเบาๆ ก่อนวางเขาลงในเปล ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสัญญาว่าฉันจะดูแล เขาเราจะดูแลเขาเสมอ ความหมายของความฝันนี้คือ คุณกำลังจะได้แสดงความรัก ต่อที่สุดต่อสิ่งที่คุณหวงแหนที่สุดในชีวิต ก็ประมาณนี้ครับ ฝันว่าเจอ ทารก ฝันว่าเจอเด็กทารก และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ